แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังกล้วยหอมสับปะรด อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ เราจะใช้กล้วยหอมไซส์กลางๆนะคะ 3 ลูก ก็นำไปปอกเปลือกแล้วก็บดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นเราจะไปเตรียมอีกชามใบใหญ่นิดนึงนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟอง จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแดง 1/4 ถ้วยตวงค่ะ ความหวานจะได้จากน้ำตาลทรายแดง กล้วยหอม แล้วก็สับปะรดนะคะ อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ 1/3 ถ้วยตวง ใครจะใช้เนยเค็มก็ได้นะคะ ส่วนเกลือถ้าใช้เนยจืดจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กลิ่นวานิลลานะคะ ก็อยู่ที่ 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่กล้วยหอมที่บดละเอียดแล้วนะคะ ลงไปเลย ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ด้วยนะคะ เราใช้ไฟอยู่ที่ประมาณ 150 องศา ต่อไปเราจะใส่เป็นเบกกิ้งโซดาก็ประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ใส่เป็นอัลมอนด์ผงค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ตามด้วยเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ อยู่ที่ 1 ถ้วยตวง ถ้าใครไม่มีอัลมอนด์ผงก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แทนได้ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยค่ะ พอเราคนเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราใส่สับปะรดลงไปประมาณสัก 1 ถ้วยตวงนะคะ แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงเนาะ ลืมนะคะ ตอนเทใส่นะคะ กดกล้องแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ติดแล้วก็ไม่ได้ดูต้องขออภัยด้วยนะคะ ช่วงนี้กล้องมีปัญหาบ่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ขนมปังแฉะนะคะ แนะนำว่าอย่าใส่สับปะรดเยอะจนเกินไป แนะนำลดลงเหลือประมาณสักครึ่งถ้วยตวงก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราใส่ไปเลยนะคะ เต็มที่เลย 1 ถ้วยตวง แล้วก็แนะนำหั่นชิ้นเล็กนิดนึงนะคะ เวลาเราตัดมันจะได้ไม่แตกเนาะ พอเราใส่สับปะรดคนให้เข้ากันแล้ว เราก็นำไปเทใส่พิมพ์ที่รองด้วยกระดาษไขเลยค่ะ ก็เคาะพิมพ์นิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะตกแต่งหน้าขนมเล็กน้อยด้วยสับปะรดนะคะ ที่เราใส่ไปในเนื้อสับปะรดเนี่ยเราก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ หั่นบางแต่ว่ามันชิ้นใหญ่ แต่ตอนตัดนะคะ มันก็จะทำให้ขนมแตก เราอบไปนะคะ ประมาณ 50-60 นาทีนะ แล้วก็ไฟอยู่ที่ 150 องศา เปิดไฟบนล่างนะคะ เช็คสุกด้วยการใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มเนาะ ถ้าไม่มีเนื้อขนมติดขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดให้ดูนะคะว่าเนื้อด้านในเป็นแบบไหน มันก็จะเป็นขนมปังที่แบบเนื้อฉ่ำๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่สับปะรดค่อนข้างเยอะ รสชาติเขาก็จะออกหวานนะคะ ความเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ น้อยมาก เพราะว่าสับปะรดวันนี้ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ ถ้าใครอยากให้เปรี้ยวก็เลือกสับปะรดที่มีรสเปรี้ยวหน่อยนะคะ ก็จะให้รสชาติที่อร่อยไปอีกแบบเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาลงสูตรขนมต่างๆให้ดูอีกเนาะ